สวัสดีครับ หลังจากที่เราทิ้ง กล้า ลอยน้ำเปล่าไว้ ประมาณเจ็ดวันนะครับ ตอนนี้ใบที่สาม ซึ่งเป็นใบปรุงนะครับ ก็ได้ งอกขึ้นมาแล้ว อ่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่า เราจะมีขั้นตอนในการทำขั้นต่อไปยังไง เราก็จะทำการ รินน้ำออกให้หมดนะครับ ก็คือตะแคงแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวมันล้มนะครับ พยายามให้มันสะเด็ดน้ำมากที่สุด ก่อนที่เราจะลอยน้ำปุ๋ย นี่เป็นกระบะที่ผม ทำขึ้นมาเองนะครับ คือขนาดจะเท่ากับ ฟองน้ำ ที่เห็นอยู่นี่ประมาณ สี่แผ่นพอดี เดี๋ยวที่เหลือเกินจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะลอยในกระบะสีขาวไปเลยนะครับ เราจะใส่ปุ๋ย ซึ่งผมลองคำนวณมาแล้วนะครับ ฐานนี้เราจะใส่ปุ๋ยประมาณ เก้าสิบซีซี อย่างละ เก้าสิบซีซี นะครับ เอ เก้าสิบ บี เก้าสิบ ใส่ เอ ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการ คน เบาๆพอนะครับ โอเค ต่อไปจาก การพักน้ำ จากการใส่ปุ๋ย A พักไว้ประมาณ สิบนาทีครับ แล้วใส่ปุ๋ย B เก้าสิบ เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปเลย ตีครับ แค่นี้ครับ ขั้นตอนต่อไปคือการวัด ค่าความเข้มข้นของปุ๋ยโดยใช้เครื่อง วัด อี ซี นะครับ หาซื้อได้ตาม แอปขายของทั่วไป วิธีการใช้ก็ กดนะครับ แล้วกดตัวนี้ ให้มันขึ้นคำว่า อี ซี นะครับ แล้วก็ลองวัดดู ตัวนี้ผมว่ามันเข้มไป ตัวนี้ได้ประมาณ พันสามร้อย ถึง พันสี่ร้อย ผมว่ามันเข้มไปเดี๋ยวผมตักออกแล้วก็ เติมน้ำเข้าไปให้ได้สักประมาณ พันถึง พันสองร้อย หลังจากที่เราตัก ออกไปประมาณ ประมาณนี้สี่ครั้ง เดี๋ยวแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันได้เท่าไหร่ เหมือนเดิมครับ อ่าตอนนี้ได้พันสองนะครับ ประมาณวัดให้ทั่วนะครับ ทั่วของกระบะเลย อ่าได้ คือผมจะวางตอน ลอยน้ำปุ๋ยให้ได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง เอ้ย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย ไม่เกินนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำนะครับ คือวัดค่า พี เอช ของน้ำโดยใช้เครื่องนี้นะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยครับ กดเปิด แล้วก็จุ่มลงไป ค่า พี เอช จะค่อยๆขยับนะครับ จะไม่เหมือนค่า อี ซี
แตงกวาเมื่อตอนกลางวันมันเป็นอะไรวะ มันร้อนหรืออะไร มันเหี่ยว
อ่าคือตอนเนี้ย ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำมันจะอยู่ที่เจ็ด ไม่เกินนี้ประมาณนี้ประมาณเจ็ดซึ่ง อ่า ค่าที่เหมาะสมจะอยู่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เดี๋ยวผมจะทำการใส่ กด พี เอช ดาวลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่ลงไปแล้วมันจะลดลงไหมโอเคครับ อ่านี่เป็นกรดไนตริกนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปตามแอปส้มแอปน้ำเงินแอปอะไรก็ช่างที่ขายของ ก็จะเป็นกรดไนตริกเจือจางเอาไว้สำหรับทำให้ค่า พี เอช มัน ลดลง เจอขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะใส่ทีละสิบ สิบมิลลิลิตรนะครับหรือสิบซีซี ค่อยๆใส่นะครับค่อยๆปรับ อ่ะสิบครับ แล้วเราทำการ คนเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาวัดดูกันครับ คือค่า พี เอช จะค่อยๆลดนะครับ มันจะไม่เหมือนกันว่าค่า อี ซี ใช้เวลาสักหน่อยนึงนะครับกว่ามันจะนิ่ง อ่า ต่ำกว่า หกจุดห้า แล้วนะครับตอนนี้ ผมพอใจแล้วแค่นี้ ขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เรารินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นก็จะไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำอยู่เลย เอาให้แบบออกให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ เวลาลอยไปนานๆแล้วมันจะไม่เกิดตะไคร่น้ำ ลอยน้ำปุ๋ยใช้เวลาเจ็ดวันนะครับ โอเค ช้อนลากเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมัน นี่ก็ลอยลงไป ครับ จะพอดีเลยนะครับ เพราะว่าผมทำให้มันพอดี หลังจากนี้ก็ลอยน้ำปุ๋ยแบบนี้ไปประมาณเจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูพัฒนาการกันครับว่า ต้นกล้าเราจะ โตได้สวยงามขนาดไหน โอเคครับ